ความเป็นมาและคุณลักษณะของหน่วยทหารพราน ความเป็นมาของการจัดตั้งหน่วยทหารพรานโดยกองทัพบกนั้นสืบเนื่องมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 สถานการณ์ก่อการร้ายภายในประเทศได้ขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและยังปรากฏแนวโน้มของการใช้กำลังตามแบบของชาติพันธมิตรกลุ่มก่อการร้ายเข้ามาช่วยเหลือทางทหารด้วยการใช้กำลังเพื่อขยายผลของสงครามประชาชนไปสู่สงครามประชาชาติและสงครามประชาคมในที่สุด จากสถานการณ์ดังกล่าวจึงได้จัดตั้งกองกำลังกึ่งทหารในลักษณะของหน่วยอาสาสมัครพิเศษทหารพราน โดยมีชื่อรหัสโครงการว่าโครงการ 513 เมื่อ 18 กรกฎาคม 2521 ซึ่งถือเป็นวันกำเนิดของกำลังทหารพรานในประเทศไทย คุณลักษณะของทหารพรานเป็นกำลังกึ่งทหารกำลังพลส่วนใหญ่เป็นประชาชนอาสาสมัครในท้องถิ่นที่มีความคุ้นเคยกับภูมิประเทศขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่นเป็นอย่างดี ภารกิจของทหารพรานปฏิบัติการรบนอกแบบสนับสนุนการรบตามแบบและปฏิบัติการพิเศษตามที่กองทัพบกกำหนด ขีดความสามารถของทหารพรานสามารถปฏิบัติการเป็นอิสระในภูมิประเทศหรือสภาพอากาศที่ยากลำบากได้ยาวนานโดยมีความคล่องแคล่วในภูมิประเทศสูงมีความสามารถสูงในการปฏิบัติการรบนอกแบบปฏิบัติการระวังป้องกันพื้นที่ส่วนหลังปฏิบัติการจิตวิทยาช่วยเหลือประชาชนและการปฏิบัติการทางทหารที่ไม่ใช่สงคราม ขีดจำกัดของทหารพรานเป็นกำลังกึ่งทหารจัดเป็นหน่วยขนาดเล็กไม่เหมาะสมต่อการใช้ปะทะโดยตรงหรือรบติดพันกับกำลังรบของข้าศึก กรมทหารพรานที่ 13 เป็นหน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 1 ปฏิบัติงานตามคำสั่งศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกในภารกิจป้องกันชายแดนไทยกัมพูชาด้านทิศตะวันออกโดยจัดกำลังเป็นหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 13 มีพื้นที่รับผิดชอบในจังหวัดสระแก้วโดยเป็นพื้นที่ติดแนวชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 2 อำเภอ ได้แก่อำเภอคลองหาดและตำบลทับพริกอำเภออรัญญประเทศมีความยาวตลอดแนวชายแดนระยะทาง 35 กิโลเมตร และพื้นที่ตอนในจำนวน2อำเภอ ได้แก่อำเภอวังน้ำเย็น และอำเภอวังสมบูรณ์ โดยลักษณะพื้นที่ปฏิบัติการเป็นพื้นที่ราบสลับเนินเขา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ประกอบเกษตรกรรมของประชาชน โดยพื้นที่ประเทศกัมพูชาด้านตรงข้ามติดเขตการปกครองของอำเภอมาลัย จังหวัดบันเตียเมียนเจย อำเภอสำเภาลูน และอำเภอพนมปึก จังหวัดพระตะบอง การวางกำลังของฝ่ายกัมพูชา ด้านตรงข้ามเป็นพื้นที่รับผิดชอบของภูมิภาคทหารที่ 5 โดยมีกำลังเผชิญหน้าที่สำคัญประกอบด้วย กองพันตำรวจป้องกันชายแดนที่ 815 ทหารประจำอำเภอมาลัย กองพันตำรวจป้องกันชายแดนที่ 817 ทหารประจำอำเภอสำเภาลูน ทหารประจำจังหวัดพระตะบอง โดยฝ่ายกัมพูชามีการวางอาวุธยิงสนับสนุนที่สำคัญในพื้นที่ คืออาวุธต่อสู้อากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตรจำนวน 5 กระบอก มีที่ตั้งห่างจากแนวชายแดนประมาณ 200 ถึง 2,500 เมตร สำหรับการวางกำลังของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 13 กรมทหารพรานที่ 13 จัดตามอัตราการจัดยุทโธปกรณ์ 20-21 ประกอบด้วยกองบังคับการกรมทหารพรานที่ 13 และ 6 กองร้อยทหารพราน มีที่ตั้งปกติอยู่ที่บ้านเขาไผ่ ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว โดยมีการจัดกำลังป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา เป็นหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 13 มีที่ตั้งหน่วยเฉพาะกิจอยู่ที่บ้านซับมะกูด ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ปฏิบัติตามพันธกิจในการป้องกันชายแดน 3 ประการได้แก่ 1. การเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดน มีการวางจุดตรวจตามแนวชายแดนจำนวน 22 จุดตรวจ และด่านตรวจเพื่อความมั่นคงตอนในจำนวน 4 ด่านตรวจ โดยมีการวางกำลังรับผิดชอบดังนี้ กองร้อยทหารพรานที่ 1302 รับผิดชอบจุดตรวจค01 ถึงค06 และ 1 ด่านตรวจบ้านคลองสมบูรณ์ กองร้อยทหารพรานที่ 1303 รับผิดชอบจุดตรวจค07 ถึงค12 กองร้อยทหารพรานที่ 1304 รับผิดชอบจุดตรวจค13 ถึงค18 และ 1 ด่านตรวจบ้านเขากบมะม่วง กองร้อยทหารพรานที่ 1305 รับผิดชอบจุดตรวจค19 ถึงค21 และ 1 ด่านตรวจบ้านเขาตะงอก กองร้อยทหารพรานที่ 1301 เป็นกองหนุน มีที่ตั้งอยู่ณกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 13 2. การจัดระเบียบพื้นที่และแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน จัดตั้งหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนจำนวน 11 หมู่บ้าน ปฏิบัติงานตามนโยบายพัฒนาเพื่อความมั่นคง 4 กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มงานการพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มงานการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กลุ่มงานการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ และกลุ่มงานอื่นๆ 3. การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ได้ดำเนินการพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้นำทางทหารของประเทศกัมพูชาในทุกระดับอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีความแน่นแฟ้นในการประสานงาน สำหรับการปฏิบัติงานที่สำคัญอื่นๆ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 13 รับผิดชอบควบคุมบริเวณจุดผ่อนปลนทางการค้าบ้านเขาดิน ซึ่งเปิดเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2541 โดยเป็นจุดผ่อนผันให้มีการเข้าออกของชาวกัมพูชา เพื่อเข้ามาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ในห้วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาของทุกวัน มีประชาชนชาวกัมพูชาเข้ามาวันละประมาณ 1,000 คน ปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนในตลาดวันละประมาณ 1 ล้านบาท นอกจากนี้บริเวณจุดผ่อนปรนยังมีการเข้าออกของสินค้าที่ผ่านพิธีการทางศุลกากร โดยมีสินค้านำเข้าจากกัมพูชาได้แก่ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันเส้นและถั่วเหลือง และสินค้าส่งออกจากไทยได้แก่ ปูนซีเมนต์ ท่อสูบน้ำ และยางรถยนต์เป็นต้น การปฏิบัติงานโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด ภาคตะวันออกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว จันทบุรี ชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทรา มีเนื้อที่รวมประมาณ 1,303,733 ไร่ มีอาณาเขตครอบคลุม 2 เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และ 3 อุทยานแห่งชาติ ได้แก่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏ อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง และอุทยานแห่งชาติเขา 15 ชั้น ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 ได้มอบหมายให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 13 เป็นหน่วยประสานงานโครงการ โดยมีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 13 เป็นผู้บังคับหน่วยประสานงานโครงการ เพื่อประสานการปฏิบัติและสนับสนุนการปฏิบัติงานกับส่วนราชการจากกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งปัจจุบันหน่วยได้จัดกำลังจากกองร้อยทหารพรานที่ 1306 เป็นหน่วยปฏิบัติงาน โดยมีการวางกำลัง ครอบคลุมในพื้นที่จำนวน 9 ชุดปฏิบัติการ ทั้งนี้ หน่วยได้มุ่งเน้นการดำเนินการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกผืนป่า และการดำเนินการต่อผู้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ และการปลูกป่าเพิ่มเติม เพื่อสร้างเสริมความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าตามเจตนารมณ์ของโครงการต่อไป